สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระสถิตกลางใจไทยทั้งหลายพระเกียรติยศเกิดก้องก่ายกำจายพระศกถวายสดุดีองค์มาตาน้ำพระไทยพระกรุณาที่หามั่นแม้ฝ่าฟันของภัยยังไปหาเพื่อปัดเป่าบรรเทาทุกขป์ปวงประชาให้ผ่านพ้นวันเวลาอันร้าวรานสองพระหัตถ์โอบปุ้มจึงคุ้มลาด ชนทั้งชาติปาศจากทุกข์เป็นสุขสารพระราชกิจพระอุทิศพระราชทานเพื่อสืบงานสารคุณค่าประชาชนราชมงคลสวรณภูมิจึงเบิกฟ้าเชิญปวงเทพเทวาประทานผลเสกพระพรถวายชัยบรรดาลนนมิ่งมงคลพร้อมพั่งกีรังเทินด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสวนภูมิ